ยปวดหัวมากนะคะเป็นคำอุทานเป็นคำที่บ่งบอกอาการนะคะไม่ใช่เป็นคำที่บ่งบอกเล่านะคะไม่ใช่ประโยคปฏิเสธด้วยนะคะ หยุดคุยเดี๋ยวนี้ก็เป็นการใช้คำสั่งไว้เขาหยุดคุยนะคะงูมีขาจริงไหมก็เป็นคำถาม นะคะ นะคะเราดูนะคะ ข้อสไลด์ที่แล้วมีข้อที่หนึ่งข้อที่สองนะคะที่ถูกนะคะ สไลด์ที่สองมีข้อที่หกที่ถูกนะคะ ดูสิคะเฉลยตรงไหมคะ ข้อที่หนึ่งข้อที่สองถูกต้องนะคะถูกเหมือนกันเลย นะคะ แล้วก็ หนึ่งจุดหก ก็ถูกต้องด้วย นะคะ ไม่งงนะคะเราสามารถแยกประพจน์ได้ด้วยว่าประพจน์นั้นคืออะไรนะคะประพจน์ก็คือประโยคที่เป็นประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธนะคะที่ไม่ใช่ประโยคขอร้องอ้อนวอนคำสั่งนะคะไม่ได้ไม่ใช่เป็นประพจน์นะคะลักษณะนั้น ต่อไปค่ะต่อไปนะคะนี่คือเป็นการสรุปทดสอบดูนะคะว่าเราสามารถทำได้หรือเปล่านะคะต่อไปค่ะข้อที่สองนะคะจงหาค่าความจริงของประพจน์ต่อไปนี้นะคะโดยใส่ตัวอักษร T T คือค่าความจริงเป็นจริงใช่ไหมคะหน้าประพจน์ที่เป็นจริงนะคะและ F หน้าประพจน์ที่เป็นเท็จ นะคะ ข้อแรกเลยนะคะหนึ่งบวกสามมีค่าเท่ากับห้าจริงไหมคะ ไม่จริงใช่ไหมคะเพราะว่าหนึ่งบวกสามนั้น มีค่าเท่ากับแค่สี่นะคะ ข้อไหนแก้ได้เราสามารถแก้ได้เลยนะคะเขียนแก้ไปเลย ต่อไปคอมพิวเตอร์ใช้ในการประมวลผลข้อมูลจริงไหมคะจริงนะคะเพราะคอมพิวเตอร์ทำหน้าที่ประมวลผลข้อมูล นะคะ ต่อไปสองสลึงมีค่าเท่ากับหนึ่งบาทจริงๆไหมไม่จริงใช่ไหมคะเพราะสองสลึงมีค่าสิบสตางค์นะคะถ้าหนึ่งบาทก็คือสี่สลึงนะคะข้อนี้เป็นเท็จ นะคะ เราเขียนเท่ากับสี่ สี่สลึง นะคะเท่ากับหนึ่งบาท นะคะต่อไปค่ะต่อไป หนึ่งบวกห้าเท่ากับหกข้อความนี้เป็นจริงนะคะและก็คือเครื่องหมายคว่ำ นะคะแล้วก็ สองบวกสามเท่ากับห้านะคะเครื่องข้อความนี้เป็นจริง ทั้งสองประพจน์นี้นะคะเป็นจริงใช่ไหมคะ กรุงเทพเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยนะคะถูกไหมถูกต้องนะคะกรุงเทพมหานครของเราเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย นะคะ ต่อไปค่ะข้อต่อไปค่ะข้อ สองจุดหก นะคะเลขคู่ทุกตัวหารด้วยสองลงตัวนะคะถูกไหมเพราะเราสามารถเอาแม่สองท่องได้หมดเลยเป็นเลขคู่สอง สี่ หก แปด สิบเรื่อยๆนะคะข้อไหนที่มันลงท้ายด้วยเลขคู่เราก็จะสามารถหารสองหารด้วยสองลงตัวแน่นอน นะคะ ต่อไปแมวมีสี่ขาและช้างตัวเล็กกว่าแมวจริงไหม ไม่จริงใช่ไหมคะแมวมีสี่ขาถูกต้องแต่ช้างและช้าง เล็กกว่าแมวจริงๆตัวนี้คือไม่ใช่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่นี่เป็นเท็จ นะคะแต่ข้อนี้เป็นจริงซึ่งมีคำว่าและมาเกี่ยวข้องตัวนี้นะคะและเกี่ยวข้องนี้ประพจน์ที่มีและเชื่อมต่อนั้นจะต้องมีค่าความจริงและจริงเท่านั้นถึงจะเป็น จริงนะคะถึงจะเป็นจริง ฉะนั้นข้อนี้จริงเท็จมันก็ต้องเป็นเท็จ นะคะต่อไปพระอาทิตย์ฉายสว่างโทษค่ะพระอาทิตย์ฉายแสดงตอนกลางวันนะคะและพระจันทร์ฉายแสดงตอนกลางคืนถูกไหมคะถูกนะคะพระอาทิตย์ก็คือขึ้นกลางวันนะคะพระจันทร์ก็ขึ้นกลางคืนนะคะ ต่อไปข้อ สองจุดเก้า นะคะสิบสองมากกว่าสิบห้าจริงไหมไม่จริงใช่ไหมคะเพราะว่าจริงๆแล้วสิบห้ามีค่ามากกว่าสิบสองอีกนะคะ สิบห้า มากกว่า สิบสอง นะคะ ไก่ออกลูกเป็นตัว ถูกไหมคะไก่ต้องออกลูกเป็นไข่ใช่ไหมคะก่อนที่มันจะฟักออกเป็นตัวนะคะ อ่ะเราดูนะคะว่าจะถูกหรือเปล่านะคะทวนอีกครั้งข้อ สองจุดสอง เราถูกนะคะ สองจุดสอง สองจุดสี่ สองจุดห้า แล้วก็ สองจุดหก สองจุดแปด นะคะ นะคะ สองจุดสอง สองจุดสี่ สองจุดห้า นะคะ แล้วก็ สองจุดหก สองจุดแปด นะคะถูกต้องนะนะคะ อ่านี่คือตอนที่สองนะคะที่เป็นแบบฝึกหัดเฉลยฉะนั้นลองดูสิคะว่าเราเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่แล้วนะคะ ตอนแรกนะคะตอนแรกมีสิบข้อได้กี่คะแนน ถ้าแปดข้อเนี่ยก็ถือว่าเราเก่งแล้วนะคะมีความเข้าใจอย่างน้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะแต่ถ้าเรายังได้ห้าได้หกแสดงว่าต้องฝึกฝนอีกเยอะนะคะเราต้องหมั่นฝึกฝนบ่อยๆนะคะเรื่องของคณิตศาสตร์ไม่งั้นจะทำความเข้าใจลำบากนะคะพอเราเจอโจทย์เยอะๆเนี่ยจะทำไม่ได้นะคะต้องฝึกฝนไปทีละหัวข้อทีละตอนทีละตอนนะคะ อ่ะต่อไปค่ะตอนที่สามนะคะตอนที่สาม ตอนที่สามจงสร้างตารางค่าความจริงของประพจน์ต่อไปนี้นะคะมีด้วยกันทั้งหมดห้าข้อนะคะทั้งหมดห้าข้อ นะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะข้อที่หนึ่งมีกี่กรณีที่เกิดขึ้นคะมี P กับมี Q ใช่ไหมคะแสดงว่ามีแค่สองกรณีที่เกิดขึ้นจะได้เป็นสองกำลัง สองนะคะตารางค่าความจริงตัวนี้ก็จะได้มีแค่สี่กรณีเท่านั้นนะคะจะต้องมีเป็นจริงเท็จ นะคะจริงเท็จเนี่ยก็คือทั้งหมดแค่สี่กรณีเท่านั้นนะคะเราวิเคราะห์โจทย์กันก่อนนะคะก่อนที่จะเข้าไปทำที่ตารางนะคะ ค่ะข้อที่สองนะคะ P ถ้าแล้ววงเล็บเปิดนิเสธ Q หรือ P นะคะตัวนี้นะคะมีกี่กรณีคะมีแค่ P กับ Q ใช่ไหมมีก็มีสองกรณีเช่นกันนะคะก็คือจะได้เป็น ฐานสองนะคะ ที่สามารถเข้าระบบคอมพิวเตอร์ได้ก็คือสองยกกำลังสองมีค่าเท่ากับสี่นะคะ ตัวนี้ นะคะช่องนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะหัวข้อจะต้องมีดังนี้นะคะมี P ถูกไหมคะ มี P แล้วก็มีช่องของ Q ถูกไหมคะ ขนาดว่า P Q เราไม่ได้บอกมาใช่ไหมคะแต่ว่าเรามีนิเสธ Q เราจะต้องมี Q ก่อนไม่งั้นเราไม่สามารถรู้ได้ว่านิเสธ Q คืออะไร แล้วก็นิเสธ Q นะคะ ตัวนี้จากนั้นก็ทำสรุปเป็นวงเล็บเปิดนะคะ นิเสธ Q หรือ P นะคะแล้วก็สรุปอีกช่องหนึ่งก็คือตัวนี้เลย นะคะ ฉะนั้นคนไหนที่มีความรู้แล้วเนี่ยไม่ต้องรอคุณครูก็ได้นะคะสามารถทำได้เลยนะคะ ข้อที่สองเนี่ยเราก็จะมีทั้งหมดประมาณหนึ่งช่องช่อง P ช่อง Q ช่องนิเสธ Q แล้วก็ช่องรวมของในวงเล็บนะคะแล้วก็ช่องรวมทั้งหมดเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ต่อไป มีหมดห้าช่องนะคะ เรากลับไปข้อที่หนึ่งค่ะว่าเรายังไม่ได้เฉลยนะคะว่ามีทั้งหมดกี่ช่อง นะคะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะมีช่องของ P ใช่ไหมคะ ช่องของ Q นะคะช่องของนิเสธ Q นะคะแล้วก็ช่องรวมถูกไหมคะก็คือ P หรือนิเสธ Q นะคะมีแค่สี่ช่องนะคะ อ่ะต่อไปข้อที่สามนะคะข้อที่สามมีกี่ประพจน์คะมี P กับ Q ใช่ไหมคะ ก็มีแค่สองกรณีคือสองยกกำลังสองเพราะไม่งั้นคอมพิวเตอร์ของเราก็จะไม่สามารถอ่านค่าได้ นะคะ สามารถทำให้เป็นสี่ตารางนะคะจากนั้นมาดูสิคะว่ามีทั้งหมดกี่ช่องนะคะที่เราสามารถทำตารางขึ้นมาได้นะคะ จะมีช่องของ P นะคะช่องของ P ช่องของ Q ใช่ไหมคะ จากนั้นก็จะมีช่องของ P หรือ Q P หรือ Q แล้วก็เป็นช่องรวมทั้งหมดนะคะช่องรวมทั้งหมดคือช่องนี้ นั้นมีทั้งหมดหนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่ช่องนะคะมีทั้งหมดสี่ช่อง ต่อไปข้อที่สี่นะคะข้อที่สี่ข้อที่สี่ P ถ้าแล้ว Q ถ้าแล้ว P นะคะมีกี่กรณีคะมี P กับ Q ใช่ไหมคะก็เป็นแค่สองยกกำลังสองมีค่าเท่ากับสี่ นะคะ จะมีช่องตารางเป็น P ไหมคะ P Q นะคะ P Q แล้วก็เป็น P ถ้าแล้ว Q P ถ้าแล้ว Q นะคะแล้วก็ช่องสุดท้ายนะคะช่องสุดท้าย ช่องสุดท้ายก็จะเป็นรวมทั้งหมด ถูกไหมคะถูกไหมก็จะได้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ช่องเช่นกัน นะคะ อ่ะข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายก่อนที่จะไปดูตารางกันนะคะว่าถูกหรือเปล่านะคะ ก็มี P ก็ต่อเมื่อ Q ถ้าแล้ว P นะคะมีกี่กรณีคะมีแค่สองกรณีใช่ไหมคะก็คือสองยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับสี่นะคะจะมีตารางดังนี้ค่ะมี P นะคะมี Q นะคะ แล้วก็มีตารางของ P ก็ต่อเมื่อ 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 Q นะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือ ตารางของรวมทั้งหมด P ถ้าแล้ว Q นะคะ P โทษนะคะ P ก็ต่อเมื่อ Q ถ้าแล้ว P นะคะมีทั้งหมดกี่ช่องคะมีทั้งหมดสี่ช่องเช่นกันนะคะอ่ะเราดูตารางสิคะว่าสิ่งที่เราคิดนั้นถูกหรือเปล่า นะคะถูกไหมมีทั้งหมดสี่ช่องนะคะก็คือสองยกกำลังสองถูกไหมคะ มีสี่ช่องแล้วก็แบ่งเป็นมีความประพจน์ที่เป็นจริงมีสองแล้วก็เท็จสองแล้วก็จริงเท็จจริงเท็จนะคะ จากนั้นเราก็หาค่ามาเมื่อเราหาค่า Q ได้แล้วนะคะเราก็เป็นนิเสธ Q นิเสธ Q คือเป็นค่าที่ตรงกันข้ามกับ Q ทั้งหมดใช่ไหมคะนี่จริงก็ต้องเป็นเท็จเท็จก็ต้องเป็นจริงจริงเท็จแล้วก็เท็จแล้วก็จริงนะคะจากนั้นข้อนี้จะสรุปได้ว่านะคะสรุปได้ว่า P หรือนิเสธ Q นั้นมีแค่กรณีเดียวใช่ไหมคะก็คือเท็จหรือเท็จเท่านั้นถึงจะเป็น เท็จนะคะ เท็จหรือเท็จเท่านั้นถึงจะเป็นเท็จมีกรณีไหนคะ ดูสิคะมี P ใช่ไหมคะ P นิเสธ Q ดูสิคะ เท็จเท็จ นะคะถึงจะเป็นเท็จก็คือช่องนี้นั่นเอง นะคะถูกต้องไหมดูสิคะคนที่ทำทำไปแล้วนะคะก็ลองดูของครูนะคะว่าเฉลยถูกหรือเปล่า หาต่อไปข้อที่สองมีห้ากรณีใช่ไหมคะ นะคะเนื่องจากว่ามีห้าช่องนะคะเนื่องจากว่าเราต้องทำ P Q นะคะแล้วก็นิเสธ Q นะคะรวมจากของในวงเล็บนะคะแล้วก็เป็นรวมทั้งหมด นะคะ ได้ค่า P ค่า Q แล้วนะคะเป็นนิเสธ Q จากนั้นในวงเล็บทำในวงเล็บค่ะนะคะเป็นนิเสธ Q V ก็คือหรือนะคะหรือ P นะคะมีแค่กรณีเดียวเช่นกันก็คือเท็จหรือเท็จนะคะ เท็จหรือเท็จถึงจะเป็น เท็จ นะคะ เท็จหรือเท็จถึงจะเป็นเท็จนะคะแล้วก็เป็นนิเสธ Q นะคะแล้วก็ดูช่อง P ช่องนี้คือช่องที่หนึ่งช่องนี้คือช่องที่สองนะคะเท็จหรือเท็จถึงจะเป็นเท็จก็มีคือช่องนี้ใช่ไหมคะ นะคะ ต่อไปเมื่อรวมในช่องวงเล็บเสร็จแล้วนะคะก็รวมประพจน์ทั้งหมด P ถ้าแล้ววงเล็บเปิดนิเสธ Q หรือ P นะคะวงเล็บปิดนะคะจะมีกรณีเดียวคือจริงถ้าแล้วเท็จใช่ไหมคะถึงจะมีค่าความจริงเป็น เท็จ นะคะเราก็ดูช่อง P เป็นช่องที่หนึ่งนะคะแล้วก็ช่องในวงเล็บนี่คือช่องที่สองนะคะดูสิคะว่ามีจริงเท็จถึงจะเป็นเท็จนะคะ ใช่ไหมไม่ใช่ ใช่ไหมไม่ใช่ ช่องนี้ก็ไม่ใช่ช่องนี้ก็ไม่ใช่แสดงว่าตารางค่าความจริงตรงนี้ก็คือเป็นจริงทั้งหมดนะคะจริงทั้งหมดนะคะถ้าเป็นจริงทั้งหมดนั้นเป็นการบ่งบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ประพจน์นี้เป็นสัจจนิรันดร์นะคะก็คือมีค่าความจริงทั้งหมดเลย อ่ะต่อไปต่อไปนะคะ ข้อต่อไปคือข้อที่สามนะคะ P ถ้าแล้วนะคะ P ถ้าแล้ววงเล็บเปิด P หรือ Q นะคะมีสองกรณีใช่ไหมคะมีสี่ช่องนั่นเองนะคะมีสี่ช่อง P Q แล้วก็ P หรือ Q นะคะ P หรือ Q มีกรณีคือเท็จกับเท็จหรือเท็จใช่ไหมคะคือช่องนี้ นะคะ ถึงจะเป็นเท็จนะคะต่อไปเมื่อได้ในวงเล็บเสร็จแล้วนะคะเราก็ทำนอกวงเล็บจากซ้ายไปขวานะคะ P ถ้าแล้วแล้วก็ในวงเล็บนะคะ P ก็คือช่องที่หนึ่งในวงเล็บคือช่องที่สอง นะคะ ถ้าแล้วนะคะจะเป็นจริงเท็จนะคะถึงจะเป็นเท็จ มีไหมคะไม่มีข้อนี้ก็ยังเป็นประพจน์ที่เป็นสัจจนิรันดร์เช่นเดียวกันนะคะค่าความจริงเป็นจริงทั้งหมด นะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะข้อที่สี่นะคะ อ่า P ถ้าแล้ว Q นะคะ P ถ้าแล้ว Q ถ้าแล้ว P นะคะมีหมดสี่ช่องเช่นเดียวกันนะคะ P ถ้าแล้ว Q จะมีกรณีเดียวคือจริงถ้าแล้วเท็จใช่ไหมคะถึงจะเป็นเท็จใช่ไหมคะ ได้ตัวนี้นะคะที่เหลือก็เป็นจริงทั้งหมด ต่อไปเชื่อมประพจน์ที่จากในวงเล็บนะคะไปยังข้างนอกนะคะ ช่องนี้คือช่องแรกนะคะช่องนี้คือช่องที่ช่องที่สองในการดูนะคะ มีกรณีเดียวกันเช่นกันก็คือจริงถ้าแล้วเท็จ